ครับแดงแป๊ดกับเฮียนุนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ อ๋อแล้วแล้วครับเป็ดความไปแล้วครับน้องเอ้าสะพาน เข้าข้างทางแล้ว แดงแป๊ดกูเข้าข้างทาง แม่จับไว้แม่จับไว้ เมื่อกี้ว่าอะไรนะ เออทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง
fmp tv ครับน้อง
ตอนนี้นะคะเราก็มาบุกอะไรเอ่ย
เรียกอะไรวะ
ล่องแก่งสตูลนะคะ
ล่องแก่งล่องแก่งสตูลครับ มากับใครครับน้อง
นี่ นี่เลยครับแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้ท่า
ไปไง
อ่า
โดนยังไงก็โดนยังไงก็โดนครับยังไงก็โดน
เจ๊ก็โดน
จริง
อ๋
วันนี้เฮียนุพามาเที่ยวครับ
อ ใช
มาเที่ย่วอะไรวะ
มาเที่ยวล่องแก่งล่องแก่งเดี๋ยว
ล่องแก่งล่องแก่งเออล่องแก่ง แล้วตอนนี้เรากำลังนั่งรถพี่เขา พี่เขากำลังไปส่งเรา
ไปส่ง ใช่ นี่พี่
พี่เขากำลังไปส่งนี่นี่ขับรถขับรถ
พี่วากับพี่เตอร์มาด้วยนะครับ
ตอนนี้เรานั่งอยู่หลังกระบะนะฮะ
เตอร์พี่วามาด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอดูความสนุกกันเลยทุกคนว่าจะเป็นยังไงนะครับ ไปรอดูกันเลย
ไปนะ
โอ้โห ถึงแล้วนี่ไง
เฮ้ยถึงแล้วครับน้องนี่
โคตรสวย นี่นะครับ บรรยากาศ ก่อนลง นี่ค่ะทุกคนนี่ก็คือบรรยากาศนะคะ ก่อนที่เราจะล่องแก่งไปนะคะ น้ำใสมากเลยทุกคนดูสิโอ้โหเฮ้ยใสจริงๆนะแบบว่าใสมากๆเลยทำอะไร
ใส่กิ๊ก
เย็นมากเลย
ใส่กิ๊กน้อง
โอ้
กำลังดี
เย็นไหมน้อง ไม่เย็น
ไม่เหลือ ดูตา ปากสั่น
เออบากสั่นเลย
ใช่ไหมครับพี่
ไป
อ่า
อ่า
ว่าไปกับเฮียนุ
ไปเลย อ่าพี่เตอร์ไปกับแดงแป๊ด
ทำว่าไปกับใคร
ธันวา อ่าเฮียนุเตอร์ไปกับใครเตอร์ไปกับใคร อ่า โอเคทุกคนไปเดี๋ยวเราไปรอดูกันนะครับระหว่างแดงแป๊ดกับเฮียนุนะคะใครจะเป็นผู้ชนะ มาเลย วิ่ง ทางหน้าน่าโคตรน่ากลัวเลยว่ะ โอ้ ว้าว ว้าวดูทุกคนดูดูทางไปครับโอ้โหโอ้โห ระวัง เตอร์นั่งดี เตอร์นั่งดีดีจับแน่ๆจับเชือกไว้โอ้ มาครับตามมาด้วยเฮียดูครับแดงแป๊ดมาแล้วครับ โอ้ โอ้ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้ เกือบคว่ำเกือบคว่ำ โอ้ โห เข้าป่าครับแดงแป๊ดเข้าป่าไปแล้วครับ เร็วเร็วครับเร็วเร็วครับ มาแล้วครับมาแล้วครับเร็วเร็วครับใครจังหวะนี้ใครยังเป็นแชมป์ครับอ๋อขิงกันแล้วครับขิงกันแล้วครับ โอ้โห นี่ครับคือบรรยากาศสดๆเลยนะทุกคน
ขับช้ายังเลยเฮียดูขับช้ายัง
เข้าทางแล้วมึงอ่ะ เข้าทางทางแล้วเข้าทางทางแล้วเข้าทางทางแล้ว โอ้โหทีมเฮียนุนำแล้วครับเอาแดงแป๊ดทำไมไกลจังเลยครับเร็วครับน้องเร็วครับน้อง เหนื่อยเหรอ
คือมันไปมันไปเองเลยอ่ะ
ไปครับเป็นยังไงบ้างครับเฮีย
ชิวอ่ะแบบว่ายังไม่เหนื่อยเลย
โอ้โห
ไม่ไม่ไม่เข้าป่าครับเขาเรียกว่าไม่เข้าป่า
อ๋อ
ไม่เหมือนบางลำเข้าป่า
โอ้โห ไม่ข้ามทางอย่างเดียวเลยอ่ะ
มาแล้วไม่ถึงชมวิวอย่างนี้ไม่มาครับ
โอ้มึงชมชุกเกินไปอ่ะน้อง โอ้ โห อ๋อ เรามีกองเชียร์ระหว่างทางด้วยครับ อ่าทาซานทาซาน FC ด้วยนะครับ
พูดหน่อยราชาแดงแป๊ดรู้จักปะ
อะ อะ อะ
ไม่พูดดิพูดดิน้องแดงแป๊ดแดงแป๊ดเออ
ไม่ อาเย็น
ตอนนี้กูหมดแรงแล้ว
เอาให้ลูกพายแล้วดิ อะไรวะเด็กแป๊ะอ่อนจัด ไปแล้วครับไปแล้วครับโอ้โห ระวังนะครับสัตว์น้ำก็ไม่ไหวครับตอนนี้ น้องเข้าป่าอย่างเดียวเลยอ่ะน้อง โอ้โห เด็กเป็ด
มาแล้วจ้าลูกจ๋า
ลูกลูกทีมพี่เด็กเป็ดโอ้ยโอ้
โอ้ ย
ลูกทีมเฮียนุเหาะแล้วนะครับตอนนี้
กูแม่งโดนหินทุกอันเลย
ว้าว โอ้ยตีหัวลูก ครับไปครับเอ้ยเอ้ยจะชนอย่างเดียวเลยนะ
จนหัวลูกอย่างเงี้ย
เฮ้ยต้นไม้ต้นไม้ต้นไม้ ลูกกระจอกแดงแป๊งหล่นแดงแป๊งล่วง อะไรลูกกระจอกเฮียนุหล่นครับ ลูกกระจอกเฮียนุหล่นครับ อ๋อ มาครับสันโค้งตามมาติดๆครับ อ๋อ ไปครับ ถึงทางลอดสะพานแล้วครับทุกคนตอนนี้โอ้ มาแป้าไปไหนป้าไปไหน อาชนสะพานสะพานสะพาน ทางนี้สุดยอดมากครับโอ้โห โอ้โหโอ้โห ทาซานอีกแล้วครับทุกคนทาซานอยู่ในป่าเยอะเลยครับมาแล้วครับมาดูครับจังหวะนี้ครับ เด็กแป๊ะกำลังหล่นลงมาครับพามพามพาม เด็กแป๊ะจะรอดหรือจะล่วงครับจะรอดหรือจะล่วงครับ ระวังครับระวังแตกครับระวังแตกครับ อ้าว ตั้งจับไว้ตั้งจับไว้ เด็กเป็ดเด็กเป็ดเข้าข้างอย่างเดียวเลยอ่ะเด็กเป็ด ลูกกระจอกลูกกระจอกเฮียดูพายไม่หยุดเลยครับไม้ระวังกิ่งไม้ครับไม้ระวังกิ่งไม้ครับ คว่ำไปแล้วครับน้องน้องคว่ำไปแล้วครับแดงแป๊ดคว่ำไปแล้วครับน้อง
เล่นน้ำครับน้อง
โอ้โหอยากเล่นน้ำก็ไม่บอกครับน้องนี่แหละครับ เด็กแป๊ดเรือล่มนะครับตอนนี้พี่ทีมงานกำลังไปช่วยนะครับ ยกเรือก็ มาครับ มาครับ โอ้โหมาแล้วครับมาแล้วครับจังหวะนี้ครับน้องๆจะเป็นยังไงจะเป็นยังไง อ้ายไอ้ระวังลูกกูคว่ำนะ โอ้ โอ้โห ไปแล้วครับข้างหน้ามาอีกแล้วครับโอ้โห ไปครับน้องๆโอ้โหมีร้านอาหารด้วยครับ ติดอีกแล้ว โอ้โห ไปครับจังหวะนี้ด้านหน้ารอเราอยู่อีกแล้วครับทุกคนโอ้โห ไปครับว้าว โอ้ โห ไปไหมครับเด็กแม่จะเข้าไปหรือเปล่า
หมดแรง กูเก็บทุกอันเลยทุกโค้งเลย
หนทางข้างหน้ายังอีกยาวไกล
ข้างหน้ายังมีอีกครับน้อง
ไปครับลุยกันเลยครับโอ้โห เด็กแป๊ดแล้ว แป๊ดไปแล้วครับเด็กแป๊ดไปแล้วครับโอ้โห ไปแล้วครับ โอ้ยเด็กแป๊ดเข้าข้างทางอีกแล้ว เหมือนมึงพากูไปเล่นรถรางไม้เลยเข้าข้างทางอย่างเดียวครับขอบคุณครับ อุตส่าห์ลงน้ำ อยากข้าวขึ้นขึ้นไปกินใบไม้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายครับทุกคนครับซัดโค้งครับระวังเข้าข้างทางอีกแล้วครับเด็กเป็ด เด็กเป็ดกูเข้าข้างทางไอ้ลูกกูไอ้ลูกกูไอ้ลูกกูคว่ำอีกแล จับเรือไว้จับเรือไว้ เกาะเรือไว้ก่อนเกาะเรือไว้ ป๊าป๊าเกาะเรือไว้ไปต่อจับเรือไว้เออนอนเลยนอนลาบไปเลยต้า เออนอนลาบไปเลยต้า นอนไปเลยต้าเอออย่างนั้นแหละนอนไปนอนลงนอนลง เออกูลอยแล้วครับตอนนี้
มันนวดตูดให้กูเลย นวดตูดรัวๆ
โอ้ จับไว้ครับจับไว้ครับ
เอาผ้าติดอยู่
โอเคทุกคนแดงแป๊ดติดอีกแล้ว
น้ำครับน้อง ไม่อยากเล่นน้ำครับน้อง หินหินนวดหลังอะไรอย่างงี้ นวดตูดกูแม่งรัวๆเลย
ตีนแดงหมดแล้ว
หินนวดตูด
เอาน้องขึ้นเรือครับน้อง
นอนแบบชิวๆ
ทำไมเออขอถามหน่อยครับทำไมคุณล้มทุกมุมเลยครับ
ผมจะเล่นน้ำครับไม่ถึงสักทีครับอยากเล่นแล้ว
คุณอยากเล่นทุกมุมไม่ได้นะครับทุกกอทุกไผ่ทุกมุมทุกขอบ
ไป
ป้าข้างหน้าอีกแล้วป้าความอีกแน่ป้ามึงอ่ะโอ้คมแดงแป๊ดมากเลยอ่ะน้อง เดี๋ยวไปครับพีเตอร์จะกระโดดขึ้นต้นไม้เหรอลูกสาวๆขอถ่ายรูปกลางริมน้ำเลยนะครับ ครับมาครับมาครับ
อุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยอุ้ยเหี้ยลึกกว่านี้ เอาเร็วเธอเตียงกาเลยหนึ่งสอง
โอ้โหเลยเอาเลย bye bye กล้องด้วย bye bye กล้องด้วยแล้วโอเคทำไมลูก เฮียนุใช้แรงงานลูกเหรอดูสิเฮียนุให้ลูกลากเรือ ทำไมวะขอเล่นน้ำตรงนี้ลูก
ยังไม่เปียกเลย
อ๋อ
ทำไมยังไม่เปียกอ่ะ
โหดเกิน
โหดเกิน
แค่นั้นนี่
ไม่ต้องกลัว
ก่อนเยอะว่า
ติดทุกอัน
ไป
โอ้ดูดูเด็กดูเด็กลากเรือครับ โอ้ผมแห้งอะครับน้องๆเฮียมีช่างเสริมสวยประจำตัวเหรอผมยังไม่เปียกเลยอะ
แน่นอน จะให้พีเตอร์เป็นคนพายนะ
ปัดปัดกำลังยังได้
ให้พีเตอร์เป็นคนพาย
อืมทุกคนดูน้ำใสมาก
อุ้ยน้ำแบบนิ่งจัดอะ
น้ำใสมาก
ไม่เขา ดำมา
ดูทุกคนน้ำใสมาก
เฮ้ยทำไม
คนดูบรรยากาศนะคะโห ว้าว นี่ครับอ๋อดิฟครับดิฟครับ ครับมาดูครับเด็กแม้จะดิฟรอดหรือล่วงครับ โอ้ ชนอีกแล้วท่านว่าท่านว่ามาอยู่ทำไมตรงนั้นลูก
เขาเรียกว่าชิดเลยนี่
ประกบเลยนี่หว่าประกบเลยนี่หว่า เป็นไงบ้างครับธันวา รู้สึกไงบ้างครับ
ไม่เหนื่อย
ไม่เหนื่อยเหรอโอ้โหโคตรตึงอ่ะ มาใจเย็นมาใจเย็น ทาซานครับทาซาน อ๋อมาแล้วครับแดงแป๊ดตีตื้นขึ้นมาแล้วครับจังหวะนี้แดงแป๊ด แดงแป๊ดเข้าข้างทางอีกแล้วครับ แดงแป๊ดเข้าข้างทางครับผมอ่าระยะทางนะคะที่เรา ล่องแก่งกันมานะคะ ทุกคนแปดกิโลทุกคนตอนนี้น่าจะประมาณ หกเจ็ด กิโลได้แล้วเอ้ยรอบนี้ไม่แวะ ทะเลาะกันเรือแล้วครับจังหวะนี้ เร็วเร็วเร็ว เร็วเร็วต่อเร็วเร็ว เร็ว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  ว้าย ความหมดแล้ว ครับไปครับ ล่องเรือลอย มาแล้วครับสวัสดีครับเรามาดูกันครับแดงแป๊ดกับเฮียนุนะครับใครจะเป็นผู้ชนะ อ๋อแล้วแล้วครับแล้วแล้วครับแล้วแล้วครับไปไปไปใครจะเป็นผู้ชนะ เร็ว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 ข้างหน้าครับเร็วเร็วครับเร็ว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  เร็วเร็วเฮียนุตามมาติดๆครับไปครับไปแดงแป๊ดนำแล้วครับไปเอาเร็วเร็วเร็ว เอาเร็ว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 จะถึงแล้วครับเร็วเร็วโอ้โห โอ้เฮียนุตามมาติดๆครับแดงแป๊ดก็นำไปแล้วครับโอ้โหแดงแป๊ดเร็วเร็วใครจะเป็นผู้ชนะ เร็วเร็ว แดงแป๊ด ทำอะไรครับแดงแป๊ด ลื่น
อยากนอนครับ
ไม่ใช่บึงลื่นครับ
อ่ะทุกคนพี่เอ็มก็เป็นแชมป์นะครับวันนี้ แล้วพี่ก็มากับเฮียนุนะครับผมทริปนี้นะครับผมสนุกมากครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แดกแปดกับน้อง
บ๊ายบาย